หนูดีมันด้วยจ้า
โอ้โหพี่นายดูสิดอกไม้ที่นี่สวยมากเลยอ่ะน้องไนล์ขุดเจออะไรหรือยังเนี่ย
Boneka Ambalabu.
ยังเลย
ยังเลยเหรอ
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat
มามีมามีได้เสียงอะไรไหม
นั่นสิน้องไนล์เสียงดังมากเลยอ่ะเสียงแปลกๆอ่ะเอ๊ะถ้างั้นน่ะเราไปตามหาเสียงปริศนานี้ดูดีไหม
ดี
ไปเอ๊ะ
Boneka Ambalabu.
เสียงมันใกล้ลงมาเรื่อยๆ เรื่อยๆทุกทีเลย
Entitas jahat yang banyak meresahkan
อ่ะน้องไนล์
ใช่มามี
masyarakat akhir-akhir ini.
เสียงมันอยู่เหมือนแถวๆนี้อ่ะมันเป็นเสียงอะไรเนี่ย
เฮ้ยมามีน้ำมาอะไรเนี่ย
ใช่แล้วน้องไนล์ดูท่าทางมันแปลกๆนะเนี่ยดูสิสีเขียวๆว่ะแล้วมันเหมือนจะมีทรายอ่ะทับถมมันอยู่เฮ้ยพี่นายเนี่ยพี่นายมีที่ขุดทรายพอดีเลยถ้าอย่างนั้นน่ะลองไปขุดดูดีไหมเราจะได้รู้ว่ามันคือตัวอะไรกันแน่
ไปกันหน่อย
วิดูสิหน้าตาแปลกมากเลยอ่ะมันจะต้องเป็นเสียงเจ้าตัวนี้แน่ๆเลยที่มันร้องให้เราได้ยินน่ะน้องไนล์
ใช่มามี
ขุดเลยน้องไนล์อุ้ยดูสิทรายถมมันใหญ่เลยอ่ะโอ้ทุกคนตอนนี้นะน้องไนล์อ่ะเร่งมือใหญ่เลยช่วยเจ้าเต่าตัวนี้เนี่ยเอ้ยเอ้ยมันหลุดมาแล้วเหรอมันคืออะไรเนี่ย
เฮ้ย boneca ambalabu
เฮ้ยอีกทีสิ
boneca ambalabu
โมริกาอามาลาบูเฮ้ยอย่าบอกนะมันคือพรรคพวกเจ้าทุงทุงหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยอย่างนี้อ่ะแล้วมันจะไม่ทำร้ายเราเหรอน้องไนล์
ทำลายแน่นอนเลย
เอ้ยถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะต้องหนีแล้วแหละเอ้ยสงสัยอ่ะจะช่วยคนผิดแน่ๆเลยเอ้ยเฮ้ยน้องไนล์ดูสิมันขยับใหญ่เลยอ่ะ
ใช่มามี
ถ้างั้นน่ะ เราไปแอบมันดูดีกว่า
ไปไปกันเถอะ
ไปไปไปเร็วอุ้ยน่ากลัวมากเลยทุกคนดูสิเราอ่ะอุตส่าห์ไปช่วยหุยกลายเป็นจะมาทำร้ายเราซะงั้นเลยอ่ะน้องไนล์หุยแอบดูก่อนน้องไนล์แอบแอบตรงนี้นั่งเลยน้องไนล์นั่งเลยหุยแอบดูมันก่อน
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan.
หุยน้องไนล์เราอ่ะอยู่ที่เนี่ยจะปลอดภัยไหมเนี่ยแล้วเราอ่ะจะจัดการมันยังไงอ่ะน้องไนล์หุย
อืมไม่รู้เหมือนกัน
คิดไม่ออกเลยอ่ะเฮ้ยยังไงดีอ่ะพี่นายถ้าอย่างงั้นน่ะเฮ้ย
Boneka Ambalabu.
ได้ยินเสียงมาอีกแล้ว
Entitas jahat yang banyak meresahkan.
ถ้าอย่างนั้นน่ะเราอ่ะวิ่งหนีดีกว่าน้องไนล์ไปเร็วไปไปเร็วน้องไนล์เฮ้ย
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini.
น้องไนล์เราวิ่งจนทั่วแล้วเนี่ยเราอะนี่มันไม่พ้นแน่ๆเลยหมอมีว่ามันแปลกๆนะเนี่ยเราอะวิ่งไปทางไหนเจ้าตัวนี้มันก็ตามเราไปทุกที่เลยอะน้องไนล์อุ้ยดูท่าทางแปลกๆนะเนี่ยเอายังไงดีอะเฮ้ยน้องไนล์
เฮ้ย
ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
Boneka Ambalabu.
เฮ้ยจริงด้วยหมอ มี
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini
เฮ้ยแสดงว่า มันน่าจะเข้ามาใกล้เราทุกทีแล
membuat para
อ้า
้ว
ขอบคุณมากๆเลยที่มาช่วย ขอบคุณมากๆเลย เราแค่มาขอบคุณ ไม่ใช่มาทำร้าย พวกเธอไม่ต้องกลัวเรานะ
เอ้าสรุปเขาไม่มาขอบคุณเราเหรอเนี่ย
นั่นสิน้องไนล์โอ้โหวิ่งกันไปวิ่งกันมาสรุปแล้วเขาอะวิ่งมาขอบคุณเราสงสัยจะเป็นที่เราอะช่วยไปขุดเขาออกมาจากทรายไงน้องไนล์
น่าจะใช่นะหมามี
ใช่ไหม
ใช่
ใช่แน่ๆเลยโอ้โห เราอะก็ตกใจกลัวแทบแย่เลยอะน้องน้องไนล์เนาะ
ใช่
โอ้โหสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆก็เป็นเพียงแค่การแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืม
กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องหนูดีทีวี ว่านายชายแล้วก็ช่องขอทีวีหนูดีเกมเมอร์สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย